ข่าวดีเฮดังๆ ผลการประชุมออกแล้ว แจกเงินเยียวยาโควิดเพิ่มอีก แจกคนละเท่าไหร่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานข่าวนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน ประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ได้มีมติเห็นชอบมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีรูปแบบการให้ความช่วยเหลือดังนี้ กลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่สถานการณ์ควบคุมสูงสุด สิบ จังหวัด ประกอบด้วย กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา ทั้งนี้มีรูปแบบในการให้ความช่วยเหลือก็คือ กลุ่มแรงงานสัญชาติที่อยู่ในระบบประกันสังคม ตามมาตรา สามสิบสาม จะได้รับความช่วยเหลือเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาท จำนวน หนึ่ง เดือน ในขณะที่แรงงานผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ สัญชาติไทย จะได้รับความช่วยเหลือคนละ ห้าพัน บาท จำนวน หนึ่ง เดือน ส่วนผู้ที่ประกอบอาชีพที่ไม่ได้อยู่ในมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่ยังประกอบอาชีพอยู่ในปัจจุบัน ให้เตรียมหลักฐานเพื่อลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กับสำนักงานประกันสังคม ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือจำนวน ห้าพัน บาท จำนวน หนึ่ง เดือนเช่นเดียวกัน นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้ทำการประชุมนะคะ เพื่อหารือที่จะแจกเงินเยียวยาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ซึ่งก็จะได้รับอยู่ที่ สิบ จังหวัดนะคะ ที่ประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ โดยจะได้รับคนละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ นะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ ห้าพัน บาทนะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในระบบประกันสังคมนะคะ และก็อยู่ในพื้นที่ สิบ จังหวัดนะคะ ก็ให้รีบไปลงทะเบียนเข้าสู่ระบบประกันสังคมนะคะ ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ